สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 19 ครับ กรกฎาคม 63 ครับ เราจะมาดูแบตเตอรี่แห้งกันครับ นี่ครับแบตเตอรี่แห้งเขาไม่มีจุกอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อก็อย่างดีครับ เขาเขียนว่า ภายในแบตเตอรี่บรรจุด้วยกรด ถ้าแบตเตอรี่มี ความต่าง ศักย์ไฟฟ้าในขณะไม่ได้ใช้งาน ควรนำไปบรรจุใหม่นะครับ ควรนำไปชาร์จไฟใหม่นะครับ แต่หัวข้างบนบอกว่าห้าม เขาบอกห้ามเปิดนะครับ <laughs> แต่เราจะมาเปิดดูครับ <laughs> มาดูครับ เราจะเปิดดูว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับ เราจะเปิดดูครับ ครับ แบตเตอรี่เจ้าตัวนี้เขาไม่มีจุกนะครับท่านผู้ชม แต่รุ่นก่อนมันจะมีจุกนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีแล้วครับ เขาไม่มีฝาปิดนะครับเราแกะแล้วก็ แต่น้ำกลั่นเขาแห้งนะครับมันไม่มีครับความจริงเขา บรรจุ สามารถใส่น้ำกลั่นได้นะครับท่านผู้ชม แต่ช่วงหลังๆนี่เขาปิดแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันมีรูใส่น้ำกลั่นครับ แต่จุกไม่มีครับนะท่านผู้ชม จุกไม่มีแสดงว่า เราก็ ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราไม่มีจุกครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีจุกแล้วครับ เขาคงจะ พัฒนาแล้วครับ แต่รุ่นก่อนเขามีจุกครับเราสามารถเติมน้ำกลั่นได้ แต่นี่ถ้าเราเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับไม่มีจุก น้ำกลั่นจะรั่วครับ งั้นเราก็แพ็คเข้าไปเหมือนเดิม เรา ไอ้เจ้าตัวนี้เราไม่สามารถเติมน้ำกลั่นได้ครับ แต่ตัวนี้ไม่สามารถเติมน้ำกลั่นได้ เพราะเติมแล้วเราไม่มีจุกใส่ครับ จะรู้สึกว่ามันจะ เก็บไฟไม่ค่อยจะอยู่แล้วนะครับ เก็บไฟเริ่ม เก็บไฟไม่ได้แล้วครับ ก็จะ อันนี้ใส่ไปเหมือนเดิม <laughs> บอกห้ามเปิดแต่เราจะเปิดนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า แต่รุ่นก่อนเราเปิดปั๊บมีจุกนะครับเติมน้ำกลั่นเข้าไปได้แต่นี่เราเติมไม่ได้ เราหาจุกใส่ไม่ได้ครับ แต่ก็ถ้าหาจุกใส่ได้ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปหามาก่อนนะครับว่าหาจุกได้หรือเปล่านะครับ ถ้าหาจุกได้เราก็เปิดออกหมดเลยครับเปิดทิ้งหมดเลยแล้วก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็จะแกะออกให้หมดแล้วครับเพราะว่า เพื่อเราจะเติมน้ำกลั่นแล้ว ผมไปหาจุกนะครับยังไม่เจอครับ ไม่เป็นไรครับเราแกะออกไปเลยครับเพราะเราต้องการเติมน้ำกลั่นครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห เราก็ไปหา ที่ จุก น้ำกลั่นมาครับ ฝาจากตัวนี้อาจจะทิ้งไปเลยก็ได้ครับ นี่แหละครับ ผมได้ แกะออกมาแล้วครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะแต่งให้เขา ใช้งานได้ครับ เราจะใส่น้ำกลั่นเข้าไปครับเสร็จแล้วก็ หาจุกมาใส่ครับ นี่ครับ หาจุกมาใส่ มันก็เหมือน แบตเตอรี่น้ำนะครับท่านผู้ชมแต่ความจริงแบตเตอรี่แบบนี้เขาใส่น้ำได้ครับ แต่พอดีรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่เอาจุกมาให้เราแต่เราต้องหาจุกมาใส่เองครับ เดี๋ยวผมคงไปหาจุกมาก่อนนะครับว่าจะเอาอะไรใส่ดีกันดีครับน่าจะเป็นจุกพลาสติกนี่แหละครับ นี่อะไรไม่มีอะไรครับตัวนี้ไม่มีอะไร นะครับออกอย่างนี้ครับ <laughs> ออกอย่างนี้ครับอันนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำกันเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรามาต่อวิดีโอกันนะครับ <laughs> จะมืดครับต้อง ใช้ไฟแล้วครับ ผมยังหาจุกพลาสติกไม่ได้ครับเพราะว่ามันเย็นแล้วครับ พรุ่งนี้เช้า จะไปร้านซ่อมรถดูครับว่า มีจุกพลาสติกยังไงบ้างครับ เพราะวันนี้ถือว่า เวลาเย็นแล้วครับ หมดเวลา <laughs> หมดเวลาครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำกันแล้วเราก็จะ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ทั้งคืนครับ เพราะว่าตัวชาร์จของเรามันใช้ ตัวชาร์จแบตเตอรี่เราใช้แบบนี้ครับ ครับใช้ตัวเล็กแบบนี้ครับ แอมป์เหรอครับ3 แอมป์ครับเนี่ยตัวเล็กแบบนี้ครับชาร์จก็ถือว่าชาร์จได้ทั้งคืนนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็กนะครับ นี่เราก็จะใส่พวก น้ำกลั่นเข้าไปก่อนครับ เราจะเอาน้ำกลั่นใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาพวก นี่สลิงดูดครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ เราเติมน้ำกลั่นเพราะน้ำกลั่นเขาแห้งครับ ใช้ได้แล้วครับทีนี้เรารู้แนวทางแล้วครับ นี่เราใส่เท่าไหร่ครับประมาณ อาจจะให้รู้ นี่เท่าไหร่นะครับ1 cc 2 cc 2 cc ครึ่งเป็น3 cc ครับ ครับเลยปื๊ด รูละ3 cc ปื๊ด แห้งมากครับ รูละ3 cc อยู่ไหม3 cc ใช้ได้ไหมเดี๋ยวครับเปิดคลิปดูก่อน อ้าวเข้าไปอีก3 cc 3 cc ไหวไหมครับถ้าไม่ เราค่อยอัดไปก่อนครับ เราค่อยอัดเข้าไป รูละ6 cc ครับ อัดเข้าไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจแล้วครับ ยังไงมันเขาก็ไม่ล้นแล้วครับ รูละ6 cc ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่า เขาได้หรือเปล่า ถือว่า พอแล้วครับ รูละ6 cc ก็อัดเข้าไปเลยครับ เวลาล้นเราขี้เกียจดูดออกครับ <laughs> ก็ถือว่ายังดีกว่าเขาไม่มีนะครับเพราะว่า ครั้งแรกเขาก็มีไฟน้อยเดียวครับตอนนี้เราชาร์จทั้งคืนเราพอแล้วครับ รูละ6 cc ใช้ได้แล้วครับ ค่อยขยันเติมมันมองไม่เห็นหรอกครับถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่ เป็นน้ำเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีช่องวัดน้ำกลั่นแต่นี่มันไม่เห็นครับ ถือว่าเราใส่ไป6 cc ก็ถือผ่านแล้วครับ นี่เก็บไว้ครับเก็บไว้ข้างนอกนะใช้ได้อยู่ครับมันเป็นน้ำกลั่นครับ ผมขออีกครับ <laughs> ขอสัก9 cc นะครับ ล้นไหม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 ไม่ล้นครับท่านผู้ชม9 cc ครับพอแล้วครับ ไม่ล้นครับไม่ล้นโอเคเลยครับ นี่ครับ ไม่ล้นครับ9 cc ผ่านครับ พอแล้วครับ9 cc นี่ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าน้ำกลั่นเขามีแล้วครับเททิ้ง เราก็จะ ทำการ เสียบปลั๊กไฟฟ้า แล้ว ก็จะเอา อะไรมาลองไว้ถาดพลาสติกอะไรก็ได้ถุงพลาสติกใส่ไว้ เผื่อเขาจะรั่วครับ แล้วถ้าเกิดน้ำมันน้ำกลั่นเขาเดือดมีโดนความร้อนเขาจะรั่วลงมา เราก็ลองสองชั้นครับ เพราะว่าเกิดความร้อนปั๊บนี่ น้ำกลั่นเขาจะเดือดแล้วเขาเดือดมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกมานะครับ เรามาดูกันครับ เอาละครับ <coughs> มาดูกันครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กแล้วครับ ผมก็จะเสียบไว้ทั้งคืนแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอน6 ทุ่มผมคงจะตื่นขึ้นมาแล้วมาเช็คดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้บวกครับอันนี้บวกสีแดงบวกครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ครับ เอามาที่12 โวลต์ครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาบวก จับเข้าไปครับนี่ จับเข้าไปครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาเช็คกันใหม่ครับ แล้วว่าเป็นยังไงครับส่วนจุกก็หามาใส่ให้ได้ครับทีแรกผมว่าจะจุกไม้ผมไม่เอาแล้วครับเพราะไม้นี่มัน โดนน้ำกรดมาอาจจะยุ่ยแล้วก็ไปทำให้แผ่นธาตุข้างในมันสกปรกได้ครับผมจะต้องหาพลาสติกมาอุดครับ หาแท่งพลาสติกนะครับพวกนี้อาจจะทำไม่ได้จุก แบตเตอรี่เก่าก็คงจะไปหา พลาสติกร้าน20 บาทไปดูก่อนครับแล้วก็มา เขาเรียกมาอะไรเนี่ย มา apply เอาครับ <laughs> apply เอาครับต้องเป็นจุกพลาสติกอย่างเดียวครับ ยังไม่ล่ำลากันครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปกันอีกครับ มาต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชมที่รัก ทีแรกผมคงจะเอา พวกปากกาเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับในเราแกะออกมานะครับแบบนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ นี่เราแกะฝาออกมาตรงนี้นะครับ แต่เราเติมพวก น้ำกลั่นไปแล้วนะครับ ประมาณ9 ซีซีนะครับที่เราใส่ลงไปครั้งแรกนะครับ เราก็จะมาวัดไฟดูครับ เราอัดไปแล้วนะครับ1 คืนนะครับท่านผู้ชม เมื่อครั้งก่อน นี่กว่าผมจะมาทำใน 2-3 วันแล้วครับ ก็หาวัสดุอุปกรณ์ไม่ได้นะครับเราจะมา วัดไฟกันครับ วัดไฟนะครับ เอาตัวนี้คีบนะครับ เอาตัวนี้คีบเข้าไป ดูว่าแสงไฟเขาออกเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ แสงไฟครับ ที่เราอัดไฟเข้าไป1 คืนนี่ใช้ได้เลยครับนี่ครับแสงสว่างจ้ามากครับ นี่ครับจ้าครับแสงสว่างครับเดี๋ยว ผมลองคีบ นี่ครับ แสงสว่างจ้ามากครับ นี่ครับใช้ได้ครับถือว่าแสงไฟใช้ได้ครับที่เราอัดเข้าไป ต่อไปนี้เราก็จะมา หาที่อุดผมว่าที่แรกจะเอาตัวนี้เขาอุดครับอุดได้นะครับท่านผู้ชม มันพอดีแล้วครับ นี่ครับ อัดแน่นมากเลยครับ มันพอดีครับถามว่ามัน แต่ตัวนี้น่าจะเป็นที่ระบายลมนะแต่เวลาเขาอัดเพราะเขาก็ซีลอย่างดีเหมือนกันครับ ซีลไม่ให้น้ำกลั่นออกครับแต่ถ้าเราเอาจุกนี้ใส่มันก็เหมือนกันครับ จุกนี้ยังใส่ยังมีความหลวมบ้างนะครับเพราะว่าเวลา น้ำกลั่นเขาเดือดเขาก็จะระเหยออกตัวเจ้าตรงนี้มา แต่เขาไม่มีที่ระบายเหมือนรุ่นก่อนครับที่รุ่นก่อนเขาจะมี ที่ระบายอากาศระบายความร้อนแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีครับ ไม่มีระบายความร้อนไม่มีรูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยออกตรงนี้ออกเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มันออกตรงไหนระบายรูนะครับ น่าจะออกมาย้อนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมระบายรู เดือดป๊บออกตรงนี้แน่นอนนะครับเห็นมันเป็น ช่วงเดี๋ยวกันดูก่อนนะครับ จะมีโลกดตรงนี้นะครับ น่าจะใช่ครับระบายออกตรงนี้นะครับ แต่ผมก็จะเอาตัวนี้อุดเข้าไปมันหาได้ 3 ตัวครับ <laughs> หาได้3 ตัวครับ ผมจะ หาได้3 ตัวเราก็จะ ใช้ยังไงดี เราก็จะมาใช้กาวตัวนี้อุดดูครับ ของน้ำอุดก็ไม่ได้ครับเพราะมันจะยุ่ยครับ ของน้ำอุดไม่ได้จะยุ่ยครับ แต่มาใช้แต่ใช้ได้โอเคนะครับผมว่านะแต่มันได้3 ตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการเอา ทดลองเอากาวเนี่ยอุดดูครับ ถ้าถามว่าเปิดอย่างนี้ได้ไหมมันก็ได้ครับ ผมเกรงว่า น้ำกรดมันจะหกเข้าใส่รถมอเตอร์ไซค์เราครับเวลาเราขี่ไปขี่มาครับ มันมีน้ำกรดน้ำกันตรงนี้นะ เรามาใช้ในอุดได้3 ตัวแต่ต้องไปหามาครับปากกาเก่าเนี่ยครับอุดแบบนี้นะครับ ได้3 ตัวนะครับอุดแบบนี้ครับ อุดแบบนี้ เดี๋ยวผมลองทดลองอุดดูนะครับว่าเป็นยังไง ให้ของเก่าครับ อ๋ออันนี้ถ้าตัดจะดีครับ จะได้อยู่ครับหลายอันอยู่ครับ พวกนี้อุดไม่ได้ครับใหญ่ <laughs> อันนี้ได้ครับแต่อันนี้ต้องฝนไหมฝนก็ไม่ได้ครับมันบาง ไม่ได้ครับฝนไม่ได้ตัวนี้มันฝนก็ไม่ได้ นี่พวกนี้มันเขียนไม่ออกแล้วครับลองมาใช้ดู นี่อุดได้ไหมไอ้ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้ เราจะใช้ลูกผสมผสานกันไปครับเราจะใช้กาวนี่อุดดูนะครับ กาวนี่เขาเรียกกาวอะไรนะครับเราจะมาปั้นปั้นปั้นกาวแล้วอุดกันครับ เรามาดูกันครับ ว่าผมปั้นยังไงนะครับ กาวตัวนี้ต้อง คล้ายๆมันกาวเหมือน ดินน้ำมันนะครับคล้ายเหมือนดินน้ำมันนะครับความเหนียวของเขานะครับ กาวอย่างนี้ข้อเสียของเราใช้บางครั้งเรา ใช้ยากครับควัดออกมาเรา จะใช้เนี่ยมันยากครับขอดูขั้นตอนนะครับ นอกจากว่าเราต้องตัดนั่นเองครับลองตัดดูครับ ตัดแบ่งครึ่งเลยครับ ว่าตัดอย่างนี้จะง่ายกว่าไม่ต้องแกะเลยครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยตัดเอาใหม่ครับ เสร็จแล้วก็ ใช้1 ต่อ 1แล้วครับแบบนี้นะกาวแบบนี้ เราใช้1 ต่อ 1 <coughs> เอาเราก็ปั้นแล้วครับนี่ปั้น ปั้นปั้นแล้วเขาชอบใส่น้ำครับ กับพวกนี้นะครับ น้ำ ปั้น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  ตอนนี้น้ำกลั่นผมใส่ไป9 ซีซีคงไม่เยอะครับมันเขาไม่ล้นขึ้นมาครับแต่ถ้า น้ำกลั่นเขาล้นขึ้นมาเราจะใส่กาวตัวนี้ยากครับ กาวตัวนี้มันจะไม่แห้งครับ กาวตัวนี้ก็จะ ผมเคยทดลองมันใช้เวลาประมาณ24 ชั่วโมงนะเขาแข็งนะครับ ช้าหน่อยครับใจเย็นๆหน่อยครับ แล้ววันนี้เราก็แพ็คใส่แค่นี้เนี่ยก็แพ็คอย่างดีแล้วครับแพ็คใส่ถุงแพ็คอะไรนะครับ เก็บซีลอย่างดีครับเพื่อไม่ให้เขาแห้งครับ เราก็จะใช้นี่แหละครับ เราก็จะปั้นให้เขายาวๆครับ ยาวๆแบบนี้ครับ เพื่อเราจะอัดเข้าไปในรูนี้ครับ นะครับเราจะอัดเข้าไปในรูได้หรือเปล่า อีกหน่อยหนึ่งครับ เราจะปั้นปั้นปั้นนะครับ อัดเข้าไปในรูเนี่ยครับ ผมว่าเราน่าจะมีที่ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมหาที่ใส่น้ำก่อนครับ เอาละครับต่อชีกกันเลย <laughs> นี่ต่อใส่น้ำนี่ใส่น้ำครับ ผมขี้เกียจบีบบ่อยครับ แบบนี้ครับจ้ำนี้ครับ แล้วก็จะปั้นปั้นอัดเข้าไปแล้วให้มันมี ทำเป็นฝาด้วยครับ แบบนี้ครับ ผมจะอัดแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวเขาแข็งปุ๊บเขาก็จะเป็น เราก็สามารถที่จะเป็นฝาได้เลยครับตอนนี้นะครับ แต่ต้องรอให้เขาแห้งครับ มันฝาใหญ่หรือเปล่า <laughs> แบบนี้ครับ ถ้าเขาแห้งเขาก็จะเป็นฝาครับ เป็นฝาให้เราทำฝาเข้าใหม่ครับแบบนี้ครับ คงจะทำทุกตัวจะดีกว่าเอานี้ออกครับ เราหาแนวทางใหม่แล้ว ครับใช้ได้ใช้ได้ครับ มันไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับ ข้างบนไม่เท่ากันไม่เป็นไรขอให้เป็นฝาที่เราสามารถที่จะ เอาพวกนี้ งัดจิ้มออกได้นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ อย่างนี้เริ่มผ่านแล้วครับใช้ได้แล้วครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับมันเหลือนิดเดียว เหลือก็ทิ้งครับ ดีกว่าไม่พอ <laughs> เอาละครับเขาเริ่มเป็นฝาแล้วครับ อุดเข้าไป อุดเข้าไป ครับแบบนี้ครับสำเร็จครับ อย่าให้เขาติดกันครับ <laughs> ทีนี้เราก็ แบบนี้ทิ้งให้แห้งเลยครับ ทิ้งให้แห้งครับพรุ่งนี้เช้าเรา มา ต่อคลิปกันใหม่ครับ แต่คลิปพวกนี้มันจะเสียเวลาเยอะครับ <laughs> ตัดเพราะมันตัดภาพไม่ได้ครับ เรามาเช็คกันครับ เช็คไฟกันครับ เอาละครับดูนะครับ ถือว่ามีไฟนะครับ ถือว่ามีไฟเรียบร้อยทีนี้เราก็ รอเขาแห้งอย่างเดียวครับ ถ้าเขาแห้งแล้วเสร็จแล้วเราก็ จะมา ใช้ตัวนี้จิ้มงัดออกครับ กระดูกออกนะครับว่า เขาแข็งไหมใช้ได้ไหมข้างในครับที่มันเป็นแกนนะครับ อันนี้ก็หมุนได้อยู่ครับมันอ่อนครับ หน้าตาเป็นยังไงครับเดี๋ยวดูก็ได้ครับไม่เป็นไรครับดูก็ได้ มันเป็นเดินอย่างนี้ครับดูได้ครับ เราสามารถดูได้ครับ ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่าครับมันโดนน้ำ <laughs> โดนน้ำครับไม่รู้จะแห้งหรือเปล่าข้างใน เอาใส่ไปครับแล้วค่อย มันโดนมันไอ้น้ำกลั่นขึ้นมาครับ อัดไว้อย่างนี้แล้วว่าพรุ่งนี้ เช้าเรามาดูกันครับเขาจะมีเป็นเดินแบบนี้ครับนี่ครับมันมีเป็นฝาแบบนี้ครับ แต่งให้เป็นฝา <laughs> เราจะได้เป็นฝาอ่ะ แล้วทดลองแบบนี้แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันครับ <laughs>